Let's make the most of the night like we're gonna die young.
ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผม Fenesz Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาจัด5อันดับเกม Open World นะครับ จะมีเกมอะไรกันบ้างก็ไปรับชมคลิปต่อไปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ผมด้วยนะครับ อันดับที่ 5 ได้แก่ The Dark Knight Rises นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแบ็กแมนนะครับ เป็นเกมแบ็กแมนที่ภาพสวยมากนะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้ลองเล่นนี่ถือว่าติดนะครับ คุ้มค่ากับการที่คุณซื้อไปนะครับ อย่าลืมลองโหลดมาเล่นนะครับ เกมนี้สุดยอดเลยทีเดียว อันดับที่ 4 ได้แก่ The Amazing Spider-Man นะครับ 2 ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่กราฟิกถือว่าสุดยอดมากนะครับ เหมือนจริงสมจริงมากนะครับ ซึ่งในตัวเกมนี้เนี่ยการต่อสู้เนี่ยมีหลายท่าทางมากเลยนะครับ เหมือนในหนังเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็โหลดเสียตังค์นะครับ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นยังไงก็ลองไปโหลดดูเองเลยนะครับอันดับที่ 3 ครับ ได้แก่เกม Minecraft Pocket Edition นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ทุกคนต้องรู้จักเกมนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ เป็นเกมที่ต้องใช้ความคิดนะครับ ถ้าเรามีความคิดก็เล่นเกมนี้สนุกมากนะครับ ไม่ว่าจะเล่นโหมดเอาชีวิตรอดหรือโหมดสร้างสรรค์หรือเล่นเซิร์ฟออนไลน์กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ในกราฟิกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ก็อัปเดตก็เริ่มไวกว่าเก่าแล้วนะครับ ว่าจะขี่รถไฟนะครับ ไปหามังกร ไปล่ามังกรหรืออะไรก็ได้นะครับ เข้าเหมืองหรืออะไรมากมายเลยนะครับ อันดับที่ 2 ครับแก่เกม Gangstar Vegas นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่กราฟิกสวยมากนะครับ เป็นแบบไฮเทคมากนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเพราะมันไฮเทคเกินไปนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ประมาณเป็น1กิกนะครับ ซึ่งกราฟิกในเกมตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือการบินหรืออะไรต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวอันดับที่ 1 ได้แก่ Grand Theft Auto San Andreas นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมในตำนานเลยนะครับ เป็นเกมในวงการแห่งเกมโจรนะครับ เป็นเกมที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ รองลงมาจาก GTA V นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ มีภารกิจมากมาย คอยให้เราทำอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ถ้าจะมีให้เราเล่นมอดหรือเล่นหลายอย่างเลยนะครับ ถ้าคนอยากเล่นเนื้อเรื่องแบบว่าแก๊งของ CJ เนี่ยยิ่งใหญ่ได้ยังไงก็ไปลองโหลดมาเล่นดูนะครับ สนุกมากนะครับกับ5อันดับเกม
เป็นไงกันบ้าง
Open World นะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ย อย่าลืมมาดูนะครับ
Waiting for you.